สวัสดีค่ะลูกค้าเดี๋ยววันนี้จะมารีวิววิดีโอ แอล สามหกศูนย์แปด อี พี ปีห้าห้าค่ะ คันนี้เพิ่งมาถึงร้านเมื่อวานค่ะมาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นค่ะเป็นมีดด้านหน้าผานพวนแล้วก็ทางร้านแถมคาดให้ด้วยค่ะตัวนี้มีคาดมาด้วย คาดติดผานมาค่ะ เพิ่งมาถึงร้านนะคะลูกค้าทางร้านยังไม่เก็บงานค่ะพร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าค่ะแม่ค้าเปิดราคาที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะคันนี้ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ยางใหม่ยางหลังใหม่ค่ะยางหน้าก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะยางหลังประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คันนี้เครื่องเกียร์เดิมนะคะลูกค้าไม่เคยทำเครื่องมาเลยค่ะเครื่องเดิมๆค่ะ และเอกสารครบนะคะเปิดราคาที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะพร้อมเก็บงานฟรีค่ะฟรีทั้งคันเลยทางร้านเราส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกค่ะ ลูกค้าสนใจรถไถ แอล สามหกศูนย์แปด ปีห้าห้าโทรสอบถามได้ค่ะ ศูนย์เก้าแปด สองหกศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้าแปด ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะทางร้านเราเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะแวะชมแวะขับแวะเทสรถได้ค่ะ เครื่องเกียร์เดิมมาคันนี้ พร้อมใส่ท่อลั่นมาด้วยนะคะ ลูกค้าท่อหวีดค่ะ มีเสียงหวีดด้วยค่ะ เป็นรถปีห้าห้าค่ะคันนี้จดทะเบียนปีห้าห้าค่ะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ ลูกค้าไม่มีอายค่ะ เครื่องเดิมๆค่ะ ลูกค้าสนใจค่ะโทรสอบถามได้นะคะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิวรถไถ แอล สามหกศูนย์แปด ปีห้าห้าเพียงเท่านี้ค่ะ อ่าพอดีฝนกำลังตกแล้วค่ะลูกค้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ่าแม่ค้าด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะพายุเข้าขอนแก่นค่ะฝนกำลังจะตกค่ะ ร้านเราก็มีรถหลายรุ่นนะคะ ลูกค้าแวะชมแวะเทสรถได้ค่ะ มีตั้งแต่เริ่มต้นที่ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ แอล สามศูนย์ศูนย์แปด แอล สามสี่ศูนย์แปด แอล สามหกศูนย์แปด ยันมาสามเก้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ค่ะ มีหลายคันค่ะ แวะชมได้ค่ะ รถไถเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะลูกค้า สวยๆเลยค่ะ พร้อมเก็บงานให้ฟรีทุกคันค่ะ นี่ค่ะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด อันนี้จองแล้วนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด ดำ dark สีดำเงาค่ะ แล้วก็ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที ค่ะ ยันมาสามเก้า แอล สามหกศูนย์แปด ก็มีสองคันค่ะ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ แอล สามศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็ แอล สามสี่ศูนย์แปด ก็กำลังเก็บงานสีอยู่ค่ะ สนใจคันไหนโทรสอบถามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ